ถึงจะประจำการมาอย่างยาวนานนะครับ กับรถถัง M-60 A3 นะครับที่เราจัดหามาจากอเมริกาตั้งแต่ปี 2539 ทางกองทัพนะครับได้มีการปรับปรุงหรือการอัปเกรดเจ้ารถถังตัวนี้นะครับให้ทันสมัยอยู่ตลอดเวลาครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเครื่องยนต์เองก็ดี เรื่องของระบบการควบคุมการยิงนะครับและระบบขับเคลื่อนป้อมปืนนะครับได้รับการปรับปรุงความสามารถให้มีการปฏิบัติการในทั้งกลางวันกลางคืนและอีกทั้งยังทำการยิงได้อย่างแม่นยำนะครับ อันนี้จ่าเห็นมาแล้วครับ ผู้ที่อัปเกรดก็ไม่ใช่ใครแล้วครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิม Elbit System ของอิสราเอลครับพี่ยิวการช่างเรานี่แหละครับ และที่การปฏิบัติการทางทหารที่ชายแดนไทยกัมพูชาในครั้งนี้นะครับ มันก็ได้แสดงประสิทธิภาพของมันออกมาให้เราได้เห็นนะครับว่ามันยังสามารถปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างดียิ่งเลยนะครับ ซึ่งก็ไม่แพ้รถถังรุ่นใหม่ๆ ที่ทางทบจัดหาเข้ามาประจำการเลยนะครับ จะก็ต้องขอบอกว่ามันเป็นรถถังรุ่นหนึ่งนะครับ ที่คุ้มค่าคุ้มราคากับภาษีประชาชนที่จัดหามาประจำการรุ่นหนึ่งเลยทีเดียว และท้ายที่สุดนี้นะครับ ก็ต้องขอเป็นกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานอยู่หน้างานทุกนายด้วยนะครับ